เอาครับตอนนี้นับถอยหลังครับสี่ สาม สอง หนึ่งครับแล้ววอเปิดมาเรียบร้อยครับด้านของไฮด้านของมังคุดครับยังไงครับแยกเป็นสองโซนครับมีโซนหนึ่งแยกขึ้นบนไปแล้วครับ เดี๋ยวดูยังไงครับมาแค่มายืนคุมตรงบริเวณตรงกลางกันหน่อยครับแบบในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู ซี ศูนย์เจ็ดครับเอาด้านของแชมเปี้ยนหาข่าวกันก่อนครับไล่ดูโซนกันไปครับด้านของแชมเปี้ยนครับโดดซ้ายขวากันไป เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับ โดดไปดูเนี่ยสุบีสุมห้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนเขาดักนะครับด้านของมังคุดครับเอาแชมเปี้ยนเนี่ยรีโลไปดูก่อนครับ บอลลี่รีโลไปดูก่อนครับไล่เช็คกันไปครับเอาหลอดไหนขึ้นไปหาข่าวครับดูว่าอยู่ในตำแหน่งไหนครับด้านของมังคุดครับวันนี้น่าจะมาแบบเต็มสูบเลยนะครับ set up กันมาแบบเต็มสูบเลยครับตอนนี้ก็คือรออยู่ครับรอดูว่าใครจะเป็นฝ่ายเดินก่อนครับ จะเป็นทางด้านของ -HI-END เดินก่อนหรือเป็นมังคุดเดินก่อนครับตอนนี้ก็ run buff ครับโอ้โหยืนมองกันไปแต่ดูว่าใครจะเข้าทำกันก่อนครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับยังหาหาข่าวไม่เจอครับ ยังหาข่าวไม่เจออยู่ครับยังไงครับเอาครับมังคุดเดินโซนขึ้นไปด้านบนแล้วครับยังไงครับปรับระดับกันหน่อย อยู่สะพานด้านบนแล้วครับตอนนี้สะพานพระรามแปด ยืนมองเอาโซลิงนำก่อนครับต้องบอกเอาโซลิงนำก่อนครับค่อยๆกระดึบโซนไป -HI-END ก็รออยู่ครับรอข้ามสะพานมาครับ -HI-END โอ้คอกกิ้งรอนแบบ อุตลุดเลยครับตอนนี้ครับเอาครับมังคุดจะเป็นฝ่ายเดินก่อนหรือเปล่าครับนี้แอโร่ยับยับไปก่อนครับ arrow shower ไปก่อนครับมามีโฟกัสขึ้นไปด้วยครับมามีตั้งเหลี่ยมโฟกัสอีกโอ้โห -HI-END ครับ เขาเรียกว่ารับเต็มระบบ รับเต็มระบบจัดครับยังครับยังไม่ขึ้นครับรูปแบบยังไม่เข้าทำเมื่อไหร่ครับเป็นรูปแบบการ set plane ก่อนนะครับ ดูว่าใครจะใจถึงครับใครจะเพียงพล้ำกันก่อนครับตอนนี้มี double staff จี้กันไปแล้วดูว่าสายธนูนี้กำลังลอยข้ามฟ้ากันไปอยู่ครับใช้ยาเมส skill กันก่อนครับเล็มได้เล็มครับใครเหม่อไม่ปั๊มเนี่ยหงายเลยนะครับผมบอกให้นะครับเดี๋ยวดูว่ามีศพหรือเปล่านะครับต้องบอกว่า เห็นรูปแบบแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่สู้กันนะครับคือพยายามเล็มชิงความได้เปรียบก่อนครับคือถ้าใครเบิกปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่าอีกฝั่งตายเนี่ยก็ไม่เข้าหาครับบังคับให้ต้องบีบเข้าไปแทนนะครับเดี๋ยวดูว่าใครจะเหม่อหรือเปล่ายืนมองๆจดๆจ้องๆกันอยู่ครับแหมผมชอบหลอดไนท์ว่าคอกกิ้งรอดูโซนกันไปด้วยครับเอาครับฝ่ายพิซล่าปิดขอบตรงสะพานทิ้งไว้ครับเดี๋ยวดูว่า -HI-END เนี่ยจะมีการแบ่งชุดสองไปเล่นทางโซนฝั่งด้านหลังหรือเปล่านะครับจดๆจ้องๆกันอยู่ครับ ด้านของโซลิงก็บัฟกันไปนะครับค่อยๆบัฟกันไปครับแหมโฟกัสข้ามฟากทะลุขึ้นไปครับแหมมีจี้สายอนูเนี่ยออกเรื่อยๆนะครับเหม่อไม่ได้นะครับเนี่ย เห็นเขาไม่ได้ทำอะไรกันเนี่ยเอาครับเหมือนมีสายธนูลงด้านล่างอีกด้วยครับ อู้แล้วนี่ครับมังคุดมีสองโซนครับเอาแล้วครับเดี๋ยวดูว่ายังไง ด้านของ -HI-END ก็แยกเป็นสองเหมือนกันครับสองสองอยู่ มีโซนหลักแล้วก็โซนรองครับแต่เหมือน -HI-END เนี่ยจะแบ่งก็เริ่มแบ่งชุดผู้เล่นเท่าๆกันเลยนะถ้าจะจัด weight balance มาเลยครับเดี๋ยวดูกันหน่อยว่าใครจะเป็นฝ่ายขึ้นหาก่อน แต่แน่นอนครับว่ามังคุดเนี่ยบีบขึ้นมาแล้วครับโซนที่สองด้านล่างครับเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นฝ่ายครับเพียงพำกันไปครับตอนนี้เวลาผ่านไปสามนาทีครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเขาเรียกว่าแค่สะกิดกันอยู่ครับเอาครับมังคุดยังไงครับจะเข้าเพยังไงครับคือมังคุดเนี่ยโซนที่สองที่แยกลงมาจากด้านล่างครับอีกโซนนึงอยู่ฝั่งตรงสะพานอยู่ครับ เดี๋ยวดูว่าโซนไหนจะ win ครับต้องบอกต้องค่อยๆว่างานละเอียดละเมียดละไมกันหน่อยนะครับค่อยๆเก็บงานกันไปเก็บขอบครับกว่าจะได้ฆ่ากันเนี่ยคือต้องชัวร์ครับต้องชัวร์นะครับ ห้าสิบหกคนครับบางทีเราเปิดก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับบางทีเปิดก่อนก็ได้ปูดเหมือนกันครับเดี๋ยวรอสักหน่อยท่านผู้ชมเสร็จกันตอนนี้ผมก็ ไปใส่สี่นาทีแล้วครับตอนนี้ผมก็เริ่มจะแก่ลงไปแล้วครับเอาไงครับเริ่มมีแบ่งคน -HI-END แบ่งยืนตอนนี้ยังไม่เป็นโซนเท่าไหร่ครับยืนกระจายกันหน่อยครับเดี๋ยวดูรูปแบบการเข้าทางเอาแล้วครับแล้วมังคุดด้านบนเดินแล้วเดินบีบไปอยู่ยังไงครับเราโปรเฟสเซอร์เอาแล้วเรียบร้อย -HI-END แตกหนึ่งครับโปรเฟสเซอร์ยังไงครับด้านหน้าของ -HI-END ครับบีบ damage ขึ้นมาด้านโซนขวาบีบขวามาก่อนครับด้านล่างมังคุดก็ยังไม่ขึ้นครับด้านโซนด้านบนมังคุดจะโดนหรือเปล่า -HI-END จะจี้ด้านบนก่อนแล้วครับตอนนี้ไล่จี้ขึ้นไปด้านขวาบีบตีล้อมครับมังคุดเข้าหลังกันอยู่แล้วโซน -HI-END ฝั่งซ้ายดูเหมือนจะหมดครับยังไงมังคุดมังคุดเหมือนจะได้รอบนี้ปิดกล่องอยู่ไล่ใส่กันไปครับด้านบนยืนแข็งจัดนะครับตอนนี้ -HI-END แตกพ่ายนะครับในราวแรกครับโอ้โหเจอสองโซนเข้าไปแบบตึงๆครับด้านบนด้านล่างครับไล่บีบกันไปครับตีกรอบล้อมกันมาครับเอาเลยครับรอบแรกครับเป็นทางด้านของมังคุดครับผมขึ้นนำไปก่อนครับผมหนึ่งต่อศูนย์ว้าวของจริง โอ้โหต้องบอกว่าดุเดือดจริงๆครับมังคุดครับรูปแบบการเข้าทำครับท่านผู้ชมครับดุดันสุดๆครับ เดี๋ยวรอดูไฮไลท์กันด้วย เรียกว่าเป็นแบบนั้นครับนะครับแล้วว่าใส่เต็มแน่นอนครับไม่มีกั๊กแน่นอนครับเข้ามาถึงรอบชิงกันแล้วครับรอบ grand final แล้วนะครับขออภัยครับรอบ grand final แล้วนะครับเอาครับ -HI-END ครับเดินไวเลยครับลงล่างมาก่อนดูทิศทางลงมาแล้วครับตอนนี้ทิศทางบอกลงล่างดีกว่าล่างน่าจะได้เปรียบครับแยกเป็นสองโซนเหมือนเดิมกันด้านของ -HI-END ครับ แยกเป็นสองโซนเหมือนเดิมครับเซตภาพเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนฝั่งครับพอตัวเองอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยลงมาด้านล่างแทนครับตอนอยู่ฝั่งขวาขึ้นไปด้านบนครับ -HI-END จะเป็นฝั่งรับแทนครับแล้วเหมือนเดิมครับ set pattern เดิมเลยครับไฮวิสาครับไฟพิล่าดักขอบไปก่อนครับไล่เซตไฮไฟพิล่าครับดักขอบบนล่างไปก่อนครับเช็คขอบกันไปนะครับ เอาครับแล้วตอนนี้ครับมีข่าวดีมาแจ้งครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยครบ หนึ่งพัน ท่านแล้วนะครับผมทั้งสองแพลตฟอร์มครับ ไปกันต่อนะครับลุยกันต่อเอาครับเดี๋ยวดูมังคุดกันหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงครับมั่นใจมาด้วยครับมังคุดเพราะว่ารอบแรกเนี่ยไปได้ win มาก่อนครับเรื่องของการบุกครับมั่นใจอยู่ครับตอนนี้ตุนตุนสกอร์ไว้ก่อนครับตุนสกอร์ไว้ก่อนนะครับขึ้นนำมาแล้วหนึ่งแต้มครับอุ่นใจอยู่ครับยังมีใบประกันอยู่ เอาครับเดี๋ยวรอดูกันหน่อยครับ -HI-END ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบขึ้นกว่าเดิมครับ ยัง set up กันอยู่นะครับเนี่ยบนล่างครับ -HI-END ครับยืนรอเป็นไฟ รอครับ แล้วตอนนี้ เอ บี ซี เนี่ยจะปิดตอนนะครับสำหรับได้กิจกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ เอ บี ซี เนี่ยจะปิดตอน สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ยังเปิดให้อยู่นะพอครบ หนึ่งพัน ท่านแล้วนะครับสามารถไปรับได้ต่อนะไม่ใช่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะพอครบ หนึ่งพัน เนี่ยก็จะเปิดให้อีกรอบนึงนะครับครบ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เปิดให้อีกรอบนึงนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมที่ไปรับ จี เอ็ม Max Bond นะครับก็สามารถไปรับได้ตาม stage ต่างๆนะครับที่ผ่านเงื่อนไขนะครับที่ทีมงาน นะครับแจ้งเข้ามานะครับผมตอนนี้ หนึ่งพัน ท่านครบแล้วตอนนี้ เอ บี ซี เปิดเรียบร้อยนะครับ เอาครับยังไงครับ -HI-END ครับก็ยังยืนจุดๆเอาครับเริ่มเดินโซนแล้วครับโซนหลักขึ้นบนโซนรองลงล่างครับ -HI-END จะเป็นฝ่ายเข้าทำหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปโซนล่างโซนสองกันนะของ -HI-END ดีกว่าครับ ปรับระดับยังไงครับเดี๋ยวไปดูแวะไปดูมังคุดด้านบนกันหน่อยครับบนขวา เอาครับ -HI-END นี่โซนสองครับ ยังไงครับโซนสอง เดินด้านบนครับไปดูโซนหนึ่งกันหน่อยครับโหแล้วเหมือนโซนหนึ่งจะวิ่งทำเกมแล้วครับ -HI-END ใจร้อนแล้วครับวัยรุ่นใจร้อนแล้ว -HI-END โอ้ เอาครับมังคุดนี่โซนหนึ่งครับอันนี้โซนหนึ่งครับดูบางๆหน่อยครับโซนหนึ่งเดี๋ยวดูโซนสองกันหน่อยน่าจะปะทะกันด้านล่างด้วยครับ ยังไงครับมังคุดจะรู้หรือเปล่าครับเนี่ยว่าตอนนี้กำลังโดนลุงกินโตครับ ยังไงครับวันนี้เอาครับ โซนหนึ่งครับยังไงครับดูโซนกันอยู่แล้ว -HI-END ไวเลยครับโอ้ยวิ่งกูขึ้นมาวิ่งใจเย็นโอ้ยโอ้ยแล้วเรียบร้อยครับโดนโฟฝากเข้าไปโดนโฟฝากกันหลอดไหนเป็ดระเบิดตัวแรกครับเบรกเอียดเลยครับเมื่อกี้ล่วงไปหนึ่งครับโดนโฟฝากครับโฟฝากข้ามข้ามสะพานกันไปครับโอ้โห มาเบรกโอ้เรียบร้อยล่วงคาดงหนึ่งครับยังไงนะล่วงไปอีกหนึ่งครับ -HI-END หรือว่าจะโดนโซนสองมังคุดจากฝั่งซ้ายบีบอยู่ครับแล้วโซนหนึ่งอ่ะบีบขึ้นแล้วครับตัวหน้าของมังคุดครับบีบขึ้นมาแล้วตอนนี้เหล่าโปรเฟสเซอร์ขึ้นคำไฟเบอร์ล็อกมาโดนสองโซนแยกใครจะเอาไปโซนซ้ายก่อนครับจะเอาโซนซ้ายก่อนแต่หน้าของมังคุดโซนขวาบีบแล้วครับแล้วตีกรอบล้อมอยู่โซนซ้ายก็ค้ำไว้ครับปิดกล่อง นี่ปิดกล่องเรียบร้อยครับแล้วเข้าไป bowling bag กันหลอดไหนจับเข้าไปหน่อยแล้วเรียบร้อยละลายหายลงดีกันไปครับโอ้โห เอาครับเจอสองโซนแบบตึงๆครับโอ้โหเจอโฟกัสโฟฝาเข้าไปก่อนครับ บอกว่ามังคุดวันนี้มาแบบ aggressive จัดเลยครับเอาเลยครับโอ้แล้วขึ้นนำไปก่อนครับสองต่อศูนย์เกมครับด้านของมังคุดครับ โอ้วันนี้ดุจังอะมังคุดไปทำอะไรมาครับเนี่ย โอ้โหโซนดุจัดเลยครับมังคุดครับ ของมังคุดครับจะมาจากซ้ายมือของจอ stream ครับส่วนทางด้านของ -HI-END เนี่ยจะมาจากขวามือของจอ stream ครับ รอรับชมกันหน่อยครับเกมที่สามจะเป็นยังไงครับ -HI-END จะเอาคืนตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับเอาครับมาแล้วครับแล้วตอนนี้ -HI-END โอ้ยวิ่งล่าเลยครับยังไงสองโซนให้ไวครับแบบนี้ไม่ต้องคิดแล้วครับเดี๋ยวไปดูโซนสองด้านบนกันหน่อยไปกันแบบไวๆเลยครับวิ่งกันมาแบบหน้าตั้งเลยวุดเดียวครับยังไงครับ -HI-END ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับวิ่งเข้าหาเลยครับ -HI-END ครับโอ้มาแล้วครับด้านบนกับตรงกลางมังคุดเนี่ยโซนเดียวอยู่ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวดูกันหน่อยว่าโซนไหนจะของจริงด้านบนจะขึ้นแล้ว -HI-END ยังไงโซลิงเบฟไล่โบกันไปครับ charge attack กันมาอยู่ครับแล้วยังไงอุ้ยมังคุดล่วงไปหนึ่งครับไหลเข้าไปแต่ว่า -HI-END จากจากตรงกลางเนี่ยก็ล่วงเหมือนกันครับของโปรเฟสเซอร์ครับไม่รอดครับยังไงครับค่อยๆบีบกันไปดูว่าจะฝั่งไหนครับเอาครับด้านของมังคุดเป็นฝ่ายตั้งรับครับก็มีโบเสาตั้งกันไปกับโฟกัสทะลุกันไปครับ -HI-END ตรงกลางเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวว่าเป็นทางตรงนะท่านผู้ชมครับรับ damage เต็มๆครับเอาครับโอ้แต่ละโซนการยืน position สำคัญครับในการเล่นโซนครับเอาครับ -HI-END โซนด้านบนครับจะลงหรือเปล่าแก๊กจะลงหรือเปล่า -HI-END ในหน้าล่วงไปหนึ่งครับด้านของหลอดไนท์ครับแตกไปหนึ่งก็ต้องสะพานครับยังไงครับพยายามเดินขึ้นมาครับเอาครับตรงสกาสะพานเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มแหย่งเพราะว่าโดน damage ทางตรงครับคือขึ้นไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะ damage มันหนักเกินเนี่ยขึ้นไม่ได้แน่นอนครับเอาครับยังไงครับมังคุดจะขึ้นด้านบนจากโซนด้านบนเหรอมังคุดเริ่มกระดิกแล้วเรียบร้อยครับไบโอเคมิดไม่รอดหนึ่งจับคนช้าพาราดินไปอีกหนึ่งครับแล้วยังพาราดินไปอีกสองครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับ -HI-END เสียทรงครับแบบนี้มังคุดไล่แล้วครับไล่แล้วใครจะมีเหลือโซนเดียวหรือเปล่าครับหรือจะมีโซนล่างด้วยมังคุดครับมาโซนเดียวแน่นๆเลยครับตอนนี้แล้วเรียก โปรเฟสเซอร์ไหลไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับโดนสองเข้าไอ้เสาแตกไปหนึ่งครับด้านของมังคุดแหลมไปครับจะไปไฟไฟเบอร์ล็อกครับไม่ไหวครับกลับไม่ได้กลับไม่ได้ครับ -HI-END ยังไงครับจะสั่งรวมกลุ่มหรือเปล่าโอ้แต่ว่าของมังคุดจะแยกเป็นสองโซนสิบสองคนครับไปล้วงหลังครับ -HI-END พยายามจะเอาโซนหนึ่งปาร์ตี้อย่างหน้าของมังคุดก่อนครับยังไงยื้อได้หรือเปล่าหัวฉลามโซลิงเกอร์โดนจับอยู่ครับไฟเบอร์ล็อกดักไว้ครับแล้วมุดหลบลงไปไม่รอดครับสด้านของสไนเปอร์ก็แตกไปหนึ่งครับไอตี้ป่วนมังคุดนี่ไปยกตี้ครับหัวหน้าเหลือแต่หัวหน้าครับโปรเฟสเซอร์อย่างเดียวแต่ว่ามังคุดด้านหลังตามเก็บงานหมดเรียบร้อยครับกวาดอยู่ช่วงล่างครับมังคุดไล่บีบกันไปขย้ำแล้วแบบนี้ครับเดินบีบแล้วมังคุดครับเก็บกระจาดกวาดงานเรียบร้อยครับโอ้โห แตกเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของมังคุดครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับโซนอยู่เกือบจะครบเลยครับ น่าจะเป็นมังคุดครับผมส่งหน้าของไอเอ็นกลับบ้านไปนะสามต่อศูนย์ครับ ตึงจัดเลยครับ ด้านของมังคุดครับ